มีข้อเสนอจากนักวิชาการที่เขาศึกษาเรื่องยาเสพติดครับมองว่าสงครามกลางเมืองและสงครามกับกลุ่มชาติพันธุ์ของกองทัพเมียนมาขณะนี้ อาจจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้จำนวนยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น นโยบายของรัฐที่มุ่งแต่การปราบปรามโดยที่ไม่มองไปที่ต้นตอคือการลดความต้องการภายในประเทศ ก็อาจจะทำให้ความรุนแรงของปัญหายาเสพติดยังเป็นแบบนี้ต่อไปครับ
เป้บรรจุไอซ์สิบห้าใบที่ทหารกองกำลังผาเมืองยึดได้ หลังปะทะขบวนการลำเลียงยาเสพติด มีผู้เสียชีวิตสองคน ท้ายหมู่บ้านมูเซอร์แม่ข้าวต้ม อำเภอเมืองเชียงราย เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ยาบ้ากว่า หกสิบ ล้านเม็ด ไอซ์ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เฮโรอีน แปดสิบสอง กิโลกรัม และเคตามีน ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโลกรัม ที่ยึดในภาคเหนือปีนี้ ยืนยันได้ว่ายังมียาเสพติดอีกมหาศาลที่รอเข้าประเทศไทย
วัดพระบาทน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำสำเร็จเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยท่านไม่ได้มีผลประโยชน์
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทิติวุฒิบุญยวงศ์วิวัฒน์ ภาควิชาการเมืองและการปกครอง
มันจับยามาเป็นหน้าที่เขาแน่
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่บอกว่า ความรุนแรงของยาเสพติด ปัจจัยแรกคือความขัดแย้ง และสงครามกลางเมือง ระหว่างกองทัพเมียนมากับกลุ่มต่อต้าน และกลุ่มชาติพันธุ์ ทำให้ต้องเพิ่มการผลิตยาเสพติด เพื่อเป็นทุนสนับสนุนในการต่อสู้ พร้อมๆกับการเข้ามาขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ที่สามารถขยายช่องทางการลำเลียงทั้งจากชายแดนไทยและลาวได้อย่างกว้างขวาง ปัจจัยต่อมาคือ ในประเทศที่ทำแต่การปราบปรามและยึดทรัพย์เป็นหลัก ไม่มองภาพรวม โดยเฉพาะแหล่งผลิตนอกประเทศ และอดีตมีความร่วมมือทางทวิภาคี พหุภาคีในภูมิภาค แต่สถานการณ์ในเมียนมาช่วงนี้ทำให้กลไกความร่วมมือด้อยประสิทธิภาพลง
ถ้าหน่วยงานภายในประเทศเนี่ยไม่สามารถกำหนดยุทธศาสตร์ได้ หน่วยงานที่ดูแลชายแดนสำคัญนะครับ ในแง่ของกองทัพเนี่ยอาจจะต้องเอางานในแง่ของยุทธศาสตร์ปราบปรามยาเสพติดชายแดนเนี่ยมาผนวกควบคู่กับการติดตามสถานการณ์ความไม่สงบนะครับจากภายนอกประเทศ แล้วพยายามผนวกขึ้นมาใหม่เป็นแผนปฏิบัติการที่เราเรียกว่าการต่อต้านภัยคุกคามความมั่นคงรูปแบบใหม่ที่มาพร้อมกับยาเสพติดเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกองทัพน่าจะมีส่วนช่วยในการเพิ่มศักยภาพในการลดแหล่งผลิตจากภายนอกประเทศได้มากยิ่งขึ้น
มันมีหลายปัจจัยที่เราเชื่อว่า
เช่นเดียวกับผู้อำนวยการศูนย์วิชาการสารเสพติดภาคเหนือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
มันที่จะส่งยาส่งอะไรมันทำยากแล้ว
ที่มองว่าการปราบปรามอย่างเดียว โดยไม่ลดความต้องการภายในประเทศ สถานการณ์ความรุนแรงของยาเสพติด ก็จะยังคงรุนแรงต่อไป
ซึ่งเรามีพื้นที่ที่ทำเรื่องนี้มาเป็นสิบปีเราพบว่าเมื่อความต้องการการใช้ยาเสพติดลดลง ราคายาเสพติดก็ลดราคาลงตาม เพื่อที่จะให้ขายได้ง่ายขึ้น ให้ได้กำไรเท่าเดิมเพราะเขาก็ต้องมีกระบวนการนะ เพราะฉะนั้นถามว่าเราแล้วเราไปแก้ปัญหาโดยการลดจำนวนยาเสพติดลงได้ไหม มันยังไม่เคยมีประเทศไหนทำสำเร็จ เพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่าเขาผลิตที่ไหน การที่จะอยากรู้ให้ได้แค่ว่าเขาผลิตที่ไหนบ้างเนี่ยนะฮะ ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยผมคิดว่าเราต้องลงทุนมโหฬารเลย
ปัจจุบันกลุ่มผู้ผลิตยาเสพติดหลักยังคงเป็นสามกลุ่มชาติพันธุ์ใหญ่ทางตอนเหนือรัฐฉาน ส่วนผู้ผลิตรองคือสามกลุ่มชาติพันธุ์ทางตอนใต้ของรัฐฉานที่เป็นพันธมิตรกับรัฐบาลชุดปัจจุบันของเมียนมา ส่วนโรงงานยาเสพติดหลักจะมี สิบสาม โรง จากนั้นยาเสพติดจะถูกส่งไปสามประเทศคือ เมืองลุยลี่ประเทศจีน ลาว ทางเส้นทางเดินเรือแม่น้ำโขง จากท่าเรือศพหลวย รอบขึ้นทางฝั่งตลอดเส้นทางของเมืองต้นผึ้ง และ สาม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และจังหวัดเชียงราย จำนวน สิบเจ็ด ช่องทาง